สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้กินกับน่องไก่น่องเดียวนี่ก็พอแล้วพี่น้องค่ะ ค่ะ แล้วก็มีหอยนะคะ หอยขม ข้าวกระติบนึง แล้วก็แจ่ว แจ่วปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาพี่น้องค่ะ นี่จ้า แจ่วปลาร้า โอ้ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ประตูเปิดพี่น้องค่ะ มา มา มากินนำกันเลย มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่จ้า ข้าวเพิ่งนึ่งเสร็จใหม่ๆพี่น้อง เอาลงมาข้างล่างดีกว่า กินง่ายดี ลงมาข้างล่างพี่น้องเอ้ย ซิมแจ่วก่อน แจ่วนี่ก็เฮ็ดเอง ก็แซ่บอยู่ แจ่วก็แซ่บๆ หอยสะอาดสะอาดพี่น้องเอ้ย อ๋อ <laughs> ติบข้าวล้ม ข้าวเหนียวแซ่บๆ บางคนเพิ่นจะกินข้าวเหนียวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาแล้วกะแช่น้ำไว้พี่น้อง แช่น้ำไว้คืนนึง แซ่บเลย หอยนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย หอมหอม บางคนเพิ่นก็ ซื้อไปแกงเนาะ หอยก็ดี หอยน้ำสะอาดนะคะ แซ่บนำกันจ้ะ นัวแจ่วปลาแดกนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บเลย ลมแฮงๆพี่น้องเอ้ย เสียงลมไหมคะ หน่วยใหญ่ๆตัวนี้ หน่วยใหญ่กว่าหมู่ เพิ่งคั่วใหม่ๆ พริกพี่น้องเอ๋ย หอมหอม คั่วแล้วก็เพิ่งมาเฮ็ดน้ำพริกนี่ คั่วเอง มันจะหอม คั่วแล้วก็มัดไว้ ใส่ถุงนะ ใส่ตู้เย็นเหมือน เดือนนึงค่ะ ถ้ากินบ่หมดยังหอมคือเก่า แต่เราต้องแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ซองธรรมดา หอมห่วยๆ คือเก่า เหนียวหน่อย คลิปยาวโพดพี่น้อง เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยังสิกินต่อ ยังบ่อิ่ม แต่ว่าคลิปสิยาวโพด พบพ้อกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า เผ็ดเผ็ด